โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวท่ออาคาปลายสิบแปดนะครับ ส่วนรถไม่ได้ล้างก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ใส่จุกลดเสียงนะครับ เป็นหัวกระสุนนะครับ ใส่เข้าด้านในนะครับ กับท่อสิบแปดตัวนี้ คอสองนิ้วใส่กับ อาร์ สิบห้า นะครับ ผมซื้อมาประมาณ เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรอบต้นกันครับ เดินเบานะครับ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ รถไม่ได้ล้างก็อย่าไปสนใจนะครับ เรามาฟังรอบตัดรอบกันนะครับนะครับ เสียงมันจะออกนุ่มๆนะครับ เพราะว่าใส่แก๊สหัวกระสุนนะครับ กับบวกกับปลายสิบแปดนะครับ ใครชอบแบบนุ่มๆก็นี่ครับ สามารถตอบโจทย์เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรบกวนชาวบ้านเขานะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ